สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ วันหยุด วันพิเศษของ เอฟ ซี นะครับ อีกหนึ่งวันก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเดือนแรกของการเปิดศักราชใหม่นะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกด ติดตามกด Subscribe นะครับ กดแชร์และกดวิว และก็ Text Review ทุกคลิปวิดีโอนะครับ ผมให้ชม ธนบัตรหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ชนิดราคา ยี่สิบ บาท เป็นรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดีนะครับ ธนบัตรนี้เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับ หมายเลขธนบัตรนะครับ ศูนย์ทธงนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า นะครับ หมวดนะครับ หมวดก็คือตัวหน้าที่อยู่ด้านหน้าสองตัวเขาคือหมวดศูนย์ทธงนะครับ หมายเลขธนบัตร หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า นะครับ ซึ่งเป็นธนบัตรสำคัญของในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นสุดท้ายชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ให้ชมด้านหน้านะครับ ให้ชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ประทับพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ ผมจะเลื่อนไปช้าๆนะครับ ด้านขวามี เลขไทย เลขไทยและเลขฮินดูอาราบิกนะครับ แสดงชนิดราคานะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นเลขไทยนะครับ ยี่สิบ บาท ด้านบนเป็นพระยาครุฑนะครับ ซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดินของไทยนะครับ เราจะเลือกข้อความรัฐบาลไทย ด้านล่างจะมีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศไทย มีลายเซ็นของคุณประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับ อันนี้เป็นปกติของธนบัตรทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างหมายเลขหมวดของธนบัตรจะเป็น ศูนย์ บี นะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า อันนี้เป็น ฉบับฮินดูอาราบิกนะครับ แต่ที่เป็นจุดโฟกัสสำคัญที่ เป็นที่นิยมอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังจะมี พระบรมสารีริสลักษณ์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ซึ่งเป็น พระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะครับ ที่เป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์อักษรไทยนะครับ รูปพระองค์กำลังประทับนั่งนะครับ บน พระแท่นนะครับแล้วก็ <coughs> ด้านพระหัตถ์ขวาทรงประคองนะครับกระดาษ คล้ายๆเป็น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  สำหรับทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะครับ นี่ก็คือธนบัตรที่เป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ และจารึกข้อความพระขุนรามคำแหงมหาราช หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สอง สอง ถึง หนึ่ง แปด ถึง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ